สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูหน่อยนะคะ วันนี้เรายังคงอยู่นะคะในเรื่องของโจทย์ปัญหานะคะ เกี่ยวกับปริมาตรของรูปเรขาคณิตสามมิติกันต่อเลยนะคะ เนื่องจากว่าโจทย์ปัญหานะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะต้องคิดวิเคราะห์กันเยอะสักหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเรียนรู้กันเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากโจทย์นะคะคราวที่แล้วนะคะ แบบฝึกนะคะ นักเรียนนำแบบฝึกขึ้นมาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบฝึกที่อยู่ในหน้า 105 นะคะ เราจะเรียนกันหน้า 105 ถึงหน้า 107 เพราะฉะนั้นเอาแบบฝึกหัดมาเรียนพร้อมกันไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้านักเรียนเปิดหน้า 105 จะมาเจอข้อที่ 3 นะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะก็จะเป็น สถานการณ์ของ นะคะแม่พิมพ์ทำวุ้นนะคะ ลักษณะของแม่พิมพ์ทำวุ้นนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากจำนวน 12 ช่องด้วยกันนะคะ ดังรูปเลยนะคะ ดังรูปแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเทส่วนผสมลงไปจนเต็มแม่พิมพ์นะคะ จนเต็มแม่พิมพ์ แม่พิมพ์จะจุส่วนผสมนะคะ ได้กี่ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ถ้าเราเทส่วนผสมเข้าไปในทุกช่องทุกช่องเลยนะคะ อยากรู้ว่าจะต้องใช้ส่วนผสมทั้งหมดกี่ลูกบาศก์นะคะ ลูกบาศก์กี่ลูกบาศก์เซนติเมตร เอาล่ะ ทีนี้การที่เราจะไปหาดูนะคะว่า ในแต่ละช่องนั้นนะคะ จะต้องใช้ปริมาตรเท่าไหร่ เพราะนั้นเราก็เลยหยิบ 1 ช่องออกมานะคะ ถ้าพิมพ์ 1 ช่องนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ เป็น ทรงเรขาคณิตแบบนี้ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าเขามีปริมาตรทั้งหมดเท่าไหร่ เราสามารถแบ่งนะคะ แบ่งทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ตรงนี้นะคะ รูปเรขามิติตรงนี้ออกเป็น 2 รูปด้วยกันนะคะ จากรูปนี้นะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 รูป อันนี้คือรูปที่ 1 นะคะ ตรงนี้เป็นรูปที่ 2 นี่แบ่งแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ ทรงสี่เหลี่ยมนะ 1 รูป แล้วก็ตรงนี้เป็นรูปที่ 2 นะคะ ทีนี้ เมื่อนักเรียนแบ่งนะคะ แบ่งทรงสี่เขาเรียกว่าอะไร รูปเรขาคณิตนะคะ ออกเป็น 2 ส่วนแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปหาทีละส่วนกัน ไปดูรูปแรกเลยค่ะ รูปแรกก็คือรูปตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากก็คือจำได้ไหมคะอะไรคะ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะทำมาหลายข้อแล้วต้องจำได้แล้วนะคะ เอาละทีนี้ถ้าเราจะไปหาปริมาตรหรือว่าความจุนะคะ ความจุของ รูปนี้นะคะ หาได้จากกว้างคูณยาวคูณสูงเนาะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่กันบ้างนะคะ ไปดูทีละอันเลย ไปดูรูปที่1นะ กว้างนะคะ เราดูทางนี้ค่ะ กว้างของเราก็คือ 1.5 นะคะ ยาวค่ะ ยาวของเรายาวเท่าไหร่ ยาว 3 นะคะ แล้วสูงขึ้นไปกี่เซน สูงขึ้นไป สูงขึ้นไป สูงเท่าไหร่ สูงเท่านี้นะคะ ซึ่งก็คือ 2.5 เอาล่ะ ได้ครบหมดแล้วไปแทนค่ากันเลยนะคะ รูปที่ 1 จะได้ว่ากว้าง 1.5 นะคะ ยาว 3 และสูง 2.5 เซนเนาะ ทั้งหมดนี้คูณแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ลองคิดสิคะได้เท่าไหร่เอ่ย 1.5 นะคะ คูณ 3 และก็คูณ 2.5 ถ้าเราดูตัวเลขนะคะ ชุดนี้นะ เราจะพบว่ามีทศนิยมนะคะ คูณกันนะ ทศนิยมทั้งหมดมีกี่ตำแหน่งเอ่ย มีกี่ตำแหน่งคะ 1.5 มี 1 ตำแหน่งใช่ไหมคะ 2.5 อีก 1 ตำแหน่ง ทั้งหมดมี 2 ตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยนะ เวลาตอบออกมาจะต้องเป็นทศนิยมทั้งหมด 2 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ถ้าคูณกันนะคะ คูณกันแล้วได้เท่าไหร่ ในขณะที่ครูอธิบายไปใครหาผลลัพธ์แล้วบ้าง ถ้านักเรียนหาผลลัพธ์แล้วนะคะ ต้องได้ 11.25 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ทีนี้ไปดูรูปที่2กันบ้างนะคะ รูปที่2ของเราไปดูซิเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนะคะ ไปดูค่ะว่ากว้างเท่าไหร่ ความกว้างของเราคือตรงนี้ใช่ไหม 1.5 ยาวเท่าไหร่คะ ยาวก็คือส่วนนี้ ทีนี้แล้วตรงนี้มันเท่าไหร่ล่ะ มันเท่าไหร่ อยากรู้ว่าเท่าไหร่ ก็ไปดูสิ ตรงนี้ใช่ไหมคะ เดิมทีมันยาวทั้งหมด 3 ใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงนี้ค่ะ ช่วงตรงนี้กับช่วงนี้เท่ากันนะ มันคือ 1.5 เพราะฉะนั้นส่วนตรงนี้ที่เหลือมีค่าเท่าไหร่ ทั้งหมดมีอยู่ 3 นะคะ แต่ว่าจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ คิดเป็น 1.5 อยากรู้ส่วนที่เหลือ ก็ทำยังไง ก็เอา 3 นะคะ ลบกับ 1.5 ลบแล้วได้ 1.5 เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ 1.5 เซนนะคะ กว้างยาวเท่ากันเลย ส่วนสูง สูงเท่าไหร่ สูงก็คือลากลงมานี้นี่ ส่วนสูงก็คือ 2.5 เราได้ความกว้างมาแล้วนะคะ 1.5 ความยาวก็ 1.5 และมีความสูงเท่ากับ 1.5 สำหรับข้อนี้ทศนิยมมีทั้งหมดกี่ตำแหน่งคะ การคูณกันทั้ง 3 ตัวนะคะ แต่ละตัวมีทศนิยม 1 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นคำตอบออกมาต้องได้ทั้งหมด 1 2 3 ต้องได้ทศนิยมทั้งหมด 3 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ คิดได้หรือยัง 1.5 คูณ 1.5 ได้เท่าไหร่แล้วคูณกับ 2.5 คูณแล้วนะคะ นักเรียนต้องได้ 5.625 นะคะ 5.625 ทศนิยมเป็น 3 ตำแหน่งนะ นี่ เวลาคูณก็คือคูณเหมือนคูณเลขธรรมดานะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่จุดทศนิยมที่หลัง เอาล่ะ ทีนี้เราได้นะคะ ปริมาตรของรูปที่ 1 และรูปที่ 2 แล้วนะคะ ทำยังไง <coughs> ทำอย่างไรต่อ วิธีการทำอย่างไรต่อ ถ้าเราอยากจะรู้ว่าแม่พิมพ์ 1 ช่องนั้นจุได้เท่าไหร่ ก็นำอะไรคะ ความจุนะคะ ของทั้งสองส่วนที่เราแบ่งไปเมื่อสักครู่นี้มาทำอะไรกันเอ่ย จำได้ไหม ก็นำมา รวมกันนั่นเองนะคะ ส่วนที่ 1 ได้เท่าไหร่นะ 11.25 ใช่ไหม รวมกับส่วนที่ 2 นะคะ ปริมาตรส่วนที่ 2 ได้ 5.625 นะคะ อ้าว บวกกันได้เท่าไหร่ การบวกทศนิยมต้องทำไมคะ หลักของเขา บวกลบทศนิยมจะต้องตั้งจุดให้ตรงกันนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกัน เราจะพบว่าตำแหน่งที่ 3 นะคะ ได้ 5 ตำแหน่งที่ 2 ได้ 7 ตำแหน่งที่ 1 ได้ 8 นะคะ หลักหน่วยได้ 6 หลัก 10 ดึงลงมา เราก็จะได้ ความจุนะคะ ของช่องพิมพ์เพียง 1 ช่องนะคะ มีค่าเท่ากับ 16.875 นะคะ แต่เนื่องจากว่าพิมพ์นะคะ แม่พิมพ์ทำวุ้นของเรามีถึงทั้งหมดกี่ช่อง 12 ช่องด้วยกันนะคะ ถ้าเราอยากจะรู้ทั้งหมดทำยังไงคะ ก็นำ 12 นะคะ คูณกับปริมาตรนะคะ ต่อ 1 ช่อง เอ๊ะ คูณกันแล้วได้เท่าไหร่ คูณกันแล้วนะคะ นักเรียนจะต้องได้ทศนิยมออกมาทั้งหมด กี่ตำแหน่งคะ 3 ตำแหน่งนะคะ นี่ ตัวคูณของเรามีทั้งหมด 3 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ออกมาต้องได้ 3 ตำแหน่งนะ คูณออกมาแล้วนะคะ ได้ 2 0 2 5 0 0 นะคะ ทศนิยมทั้งหมด 3 ตำแหน่งนับจากหลังไปหน้านะ 1 2 3 และจุด ข้อนี้จึงตอบว่า 202.5 ค่ะ หรือใครจะตอบ 202.500 ก็ได้นะคะ สรุปแล้วนะคะ แม่พิมพ์นี้นะคะ สามารถจุส่วนผสมได้ทั้งหมด 202.5 ค่ะ ตอบ 202.5 นะคะ ใส่ศูนย์ข้างหลังก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เอาล่ะ อันนี้ก็คือ การหาปริมาตรนะคะของรูป ทรงเรขาคณิตลักษณะแบบนี้นะคะ แบ่งเป็น รูปเรขาคณิต2รูปเนาะ โอเค ไปดูข้อต่อไปกันเลย ข้อที่4นะคะ เป็นเรื่องของบ่อน้ำพุร้อนนะคะ ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากค่ะ นี่หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เมื่อใส่น้ำเต็มบ่อ ใส่ให้เต็มบ่อเลยนะคะ ใส่เต็มบ่อเลย มีความลึกนะคะ จากก้นบ่อถึงขอบบ่อ จากก้นบ่อถึงขอบบ่อเท่ากับ 80 เซนติเมตรนะคะ บ่อน้ำพุนี้มีความจุนะคะ จุน้ำได้กี่ลูกบาศก์เมตร เอาล่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากจะรู้นะคะว่าเขาจุได้ทั้งหมดเท่าไหร่ ก็คือการหาปริมาตรเนาะ รูปอันเนี้ย ถ้าเราดูจากภาพนะคะ มันเป็น รูปทรงเรขาคณิตนะคะ สามมิติที่ เราสามารถแบ่งเป็นรูปย่อยได้นะคะ จากรูปนี้นะคะเขาแบ่งให้นักเรียนแล้วนะ แบ่งออกเป็น3รูปนะคะ แบ่งเป็นรูปอะไร แบ่งเป็นเขาเรียกว่าทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ ทั้งหมด3รูปด้วยกัน เดี๋ยวเรามาหาปริมาตรทีละรูปกันนะคะไปดูรูปที่1ค่ะ รูปที่1คือรูปนี้นะ รูปนี้นะคะเป็นบ่อน้ำ ถามว่ามีความจุเท่าไหร่ เราหาได้จากกว้างคูณยาวคูณสูงเนาะ เพราะแต่ละรูปนั้นเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งสิ้นเนาะ มาเริ่มเลยค่ะ รูปที่1กว้าง ความกว้างนะคะ ดูตรงนี้นะ ความกว้างคือ 1.6 ยาวค่ะ ยาวก็คือ 2.2 และสูงขึ้นไปกี่เซน นี่ สูงขึ้นไปกี่เซน สูงขึ้นไป 80 เซน 80 เซนคิดเป็นกี่เมตร 80 เซนคิดเป็นกี่เมตร ทราบไหมเอ่ย เนื่องจากว่านะคะ โจทย์ต้องการอยากรู้ปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ นั่นหมายความว่าหน่วยย่อยนะคะ หน่วยย่อย จะต้องเป็นเมตรด้วยนะ เวลาเรามาคูณมาคำนวณนะคะ ต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะ เนี่ยคุณครูจะเปลี่ยนนะ ทุกคนมาช่วยกันเปลี่ยนดูซิ 80 เซน ถ้าจะเปลี่ยนให้เป็นเมตร คิดเป็นกี่เมตรเอ่ย คิดเป็นกี่เมตรเอ่ย 1 เมตรมี 1 เมตรเท่ากับกี่เซน 1 เมตรนะคะ มีค่าเท่ากับ 100 เซนใช่ไหม ทีนี้เรามี 80 เซน 80 เซนคิดเป็นกี่เมตร ทำยังไงถึงอยากรู้ว่ามีกี่เมตร ทำอย่างไร ก็นำอะไรคะ 100 ไปหารนะคะ 100 ไปหาร มีค่าเท่าไหร่คะ 0.8 ค่ะ มีค่าเท่ากับ 0.8 เพราะฉะนั้น 80 เซนติเมตรนะคะ มีค่าเท่ากับ 0.8 เมตรนะ เราก็จะเอา 0.8 เมตรไปแทนค่าในส่วนสูงนะคะแทนค่าได้เลยนะ เมื่อกี้เราบอกว่ากว้างเท่าไหร่นะ กว้าง 1.6 ยาว 2.2 นะคะ และสูงขึ้นไป 0.8 ค่ะ กว้าง 1.6 ยาว 2.2 และสูง 0.8 มาสังเกตก่อนนะ ตัวคูณของเราเป็นทศนิยมทั้งสิ้นเลยนะคะ ทุกตัวเป็นทศนิยมนะคะ และเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะ เวลาเราคูณออกมาแล้วนะ ต้องได้ทั้งหมดกี่ตำแหน่งเอ่ย ต้องได้ทั้งหมด 3 ตำแหน่งนะคะ อ้าว คูณกันแล้ว คูณกันได้เท่าไหร่ ลองคูณสิ ผลคูณนะคะของรูปที่ 1 นะ ก็จะได้เป็น 2.816 นะคะ เอาล่ะ ทีนี้เราไปดูรูปที่ 2 นะคะ เป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำพุเนี่ยนะ จะมีความจุเท่าไหร่ ไปดูนะคะ ไปดูว่าเขามีความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่กันเลยนะคะ เริ่มที่จากความกว้างก่อนเลย ความกว้างของเรานะคะ ทราบแล้วนะคะ 1.4 นะคะ ความยาวของเราเรารู้หรือยังคะทั้งหมดเท่าไหร่ ถ้าเราดูจากรูปนะ เขาไม่ได้บอกเรามาทีเดียวทั้งหมด แต่บอกมาทีละส่วนนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะคะ 0.8 นะ แล้วก็จากนี้ถึงนี่นะคะ คิดเป็น 2.2 นะคะ แล้วจากส่วนนี้จากตรงนี้มาตรงนี้นะคะ ก็คิดเป็นเท่าไหร่คะ 0.8 เอาล่ะ ทีนี้ ถ้าเราอยากรู้ความยาวทั้งหมดนะคะ ว่ายาวเท่าไหร่เราก็ใช้วิธีการอะไรคะ วิธีการบวกนั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็นอะไรคะ 0.8 กับ 0.8 สองข้างนี้รวมกันได้เป็น 1.6 นะคะ ได้เป็น 1.6 และเอา 1.6 รวมกับ 2.2 รวมแล้วได้ทั้งหมด 3.8 นะ นั่นหมายความว่าความยาวทั้งหมดนะคะ จากตรงนี้ถึงตรงนี้นะ ยาว 3.8 นะคะ 3.8 เมตร เอาละทีนี้ และความสูงก็คือเท่ากับนี่ เท่ากับ 0.8 เมตรนะคะ เราได้ความกว้างความยาวความสูงแล้วนะคะ แทนค่าได้เลยนะคะ ก็จะได้เป็นกว้างนะคะ 1.4 ยาวทั้งหมด 3.8 และสูงขึ้นไป 0.8 ค่ะ เมื่อคูณแล้วนะคะ เราจะพบว่า ทศนิยมนะคะ ในชุดนี้นะคะ มีทั้งหมด 3 ตำแหน่ง คำตอบของเราต้องได้ออกมา 3 ตำแหน่งนะ คูณกันแล้วนะคะ ได้ 4 2 5 6 นะคะ แต่เนื่องจากว่าเป็นทศนิยมทั้งหมด 3 ตำแหน่ง เราจะนับจากหลังไปหน้านะคะ แล้วก็จะพบว่ามีค่าเท่ากับ 4.256 นั่นเอง ทีนี้ไปดูรูปที่ 3 นะคะ รูปที่ 3 เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเช่นเดียวกันค่ะ ก็ไปดูเลยนะคะ เขากว้างเท่าไหร่ กว้าง 1.6 นะคะ ยาว 2.2 นะคะ และสูง 0.8 เมตรแทนค่าลงไปเลยนะคะ กว้าง 1.6 ยาว 2.2 และสูง 0.8 เราจะพบว่ามีขนาดเท่ากับรูปที่ 1 เลยใช่ไหมมีค่าเท่ากับรูปที่ 1 เลยนี่กว้างคูณยาวคูณสูงเท่ากันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบเท่ากันแน่นอนก็คือ 2.816 เอาละเราได้นะคะ ปริมาตรหรือว่าความจุนะคะของบ่อน้ำนี้แล้วนะคะ ทั้งหมด 3 รูป อยากรู้ว่าทั้งหมดนะคะ บ่อน้ำเนี้ยจะจุน้ำได้เท่าไหร่ เราก็ทำยังไงต่อคะ ก็นำนะคะ ทั้ง 3 ส่วนนี้มารวมกัน น้ำบ่อนี้ น้ำร้อนพุนะบ่อน้ำพุบ่อนี้จะจุได้เท่าไหร่ ก็เท่าไหร่คะ ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 1 ก็คือ 2.816 ใช่ไหมคะ รวมกับส่วนที่ 2 คือ 4.256 เนาะ และส่วนที่ 3 นะคะ เท่ากับ รูปที่ 1 เลยนะ เอาละทีนี้เราก็รวมกันมาค่ะ รวมกันวิธีการบวกทศนิยมนะคะ ตั้งจุดให้ตรงกันนะ ไปดูตำแหน่งที่ 3 กันเลยนะ ตำแหน่งที่ 3 บวกกัน 6บวก6บวก6บวก6 6 6 6 6บวกกัน 3 ตัว 6 38 เนาะ แล้วยังไง บวกกันไป บวกกันไป บวกกันแล้วนะคะ ได้ 9.888 นะใครบวกแล้วได้ตัวเลขนี้นะคะ แสดงว่าบวกทศนิยมเก่งแล้วนะคะ ก็ทำให้สรุปได้ว่านะคะ บ่อน้ำพุบ่อนี้นะคะ สามารถจุน้ำได้ถึง 9.888 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ไม่ใช่เซนนะ ลูกบาศก์เมตรนะคะ โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน พอจะทำได้ เพิ่มขึ้นไหมคะ พอจะเข้าใจมากขึ้นไหมนะคะ เป็นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะ การหาปริมาตรของทรง เรขาคณิตสามมิตินะคะ ซึ่งก็ครูก็ย้ำอยู่บ่อยๆนะคะ ถ้าเจอโจทย์ลักษณะนี้นะ รูปทรงเรขาคณิตสามมิติเนี่ยมันอาจจะเป็นรูปหลายเหลี่ยม แต่เราสามารถหาปริมาตรได้โดยการแบ่งออกเป็นส่วนย่อยนะคะ ก็แบบฝึกของวันนี้นะคะก็คือให้นักเรียนนะคะทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เปิดแบบฝึกหัดแล้วทำพร้อมไปกับคุณครู แล้วก็จดข้อมูลทุกอย่างลงในแบบฝึกหัด แล้วก็ส่งคุณครูที่ใต้โน้ตนะคะ การบ้านของคุณครูก็คือทำแบบฝึกหัดไปร่วมกัน ซึ่งก็คืออยู่ในหน้า 105 ถึง 107 นะคะ ก็เอาในส่วนเฉพาะที่เป็นการแก้ปัญหาลงไปในแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งคุณครูใต้โน้ตเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็จบเป็นเพียงเท่านี้ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักถามคุณครูได้เสมอเลยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ